สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชวนมากินอะโวคาโดเป็นยากันนะคะ เป็นผลไม้ เมืองนอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านเราก็มีเยอะแล้วค่ะ ปลูกที่ภาคเหนือของประเทศไทย ลูกดำๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าสรรพคุณนี้ ข้างในผ่องแผ้วมากค่ะ ลองผ่าดูนะคะ แล้วก็ใช้มีดหมุนหมุนหมุนออกออกง่ายมากค่ะ ด้านในก็จะเป็นสีเหลืองเขียวเขียว สรรพคุณเยอะมากค่ะ มีวิตามิน อี ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สวยงามนะคะ ไม่เหี่ยวย่น แล้วก็มีวิตามิน A บวกกับสารเบต้าแคโรทีนนะคะ บำรุงสายตา มีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากนะคะ ชะลอความแก่ ใครไม่อยากแก่ก็ ไปหาอะโวคาโดมาทานกันค่ะ แล้วก็มีวิตามิน บี นะคะ แก้อาการเหน็บชา มีโพแทสเซียม มี โฟเลต ช่วยลดความดันโลหิต ใครที่เป็นความดันโลหิตสูงก็ มีประโยชน์เยอะนะคะ แล้วก็เป็นไขมันชนิดดี เพราะว่าเวลาเราตักดูนะคะ จะดูว่ามันดูเป็น มันๆ ดิฉันชอบมากเลยค่ะ กินแล้วรู้สึกว่ามันๆ เป็นประโยชน์ที่ว่าช่วยลดไขมันในเส้นเลือดด้วยนะคะ เอ่อ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าเริ่มจะมีไขมันในเส้นเลือด พอรู้ว่า ผลไม้อะไรของเมืองนอกที่ว่า มีสารตัวนี้ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ถึงจะไม่ชอบก็รีบหามากินเลยค่ะ กินให้เป็นยา เมื่อก่อนก็กินไม่เป็นนะคะ อะโวคาโด แต่เพราะว่ารู้ว่ามีประโยชน์เยอะ พอมากินแล้วชอบ เอ่อ อยู่เมืองนอก เอ่อ กินผลไม้เมืองนอกไปก่อน ถึงอยากจะกินกล้วยน้ำว้าบ้านเรา กล้วยน้ำว้าบ้านเรามาขายที่นี่แพงนะคะ ซื้ออะโวคาโดกินดีกว่า ยังจะถูกกว่าอีกค่ะ ผลของ อะโวคาโดถ้ายังไม่สุกนี่จะออกเขียวๆนะคะ เวลาดิฉันไปซื้อมา คือเวลาไปช้อปปิ้งนี้ทุกครั้งจะซื้อมาถุงหนึ่งก็จะมีเป็นถุงตะข่ายอะค่ะ มีสักเจ็ดลูกก็ตกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็ไม่แพงนะคะ ราคามิตรภาพมาก แล้วตอนที่ซื้อมาก็ยังเขียวๆอยู่ พอวางไว้สักสองสามวัน ก็จะเริ่มเป็นสีดำๆนะคะ ลองจับดูก็จะนิ่มๆอะค่ะ เพราะว่าถ้ายังไม่สุกนี้ เปลือกจะแข็งมาก เวลาตักกินก็ใช้ช้อนนะคะ ตักกิน แล้วก็ดิฉันก็ชอบใส่ไปในสลัดด้วยค่ะ มันจะอร่อย แล้วก็บีบมะนาว ใส่ น้ำมันมะกอกนิดหนึ่ง ใส่พริกไทย ใส่น้ำผึ้ง ใส่เกลือนิดหนึ่ง มันจะอร่อยมากค่ะ แล้วสรรพคุณทางด้าน ความงามก็มีอีกนะ เพราะว่า ทำสครับอะค่ะ เห็นที่ เขาทำกันก็เอาข้าวโอ๊ตมาขยำกับไข่แดง แล้วก็ใส่ อะโวคาโดลงไปสักหนึ่งผล แล้วก็มาทาผิวพรรณนะคะ ขอไปกินอะโวคาโดก่อนนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ